ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสำหรับบางคนทำอะไรทุกอย่างก็สำเร็จอย่างง่ายดายแต่สำหรับบางคนแล้วดิ้นรนอยู่นานก็ไม่สามารถถึงจุดหมายได้ วันนี้ครูมีคำตอบค่ะ หลายคนมักจะคิดว่าความสำเร็จมาจากความสามารถพิเศษ โอกาสที่ดี แต่ความจริงแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริง มีส่วนสำคัญมาจากวินัย ทัศนคติที่ดี และการกระทำและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการกระทำเช่นนักกีฬาโอลิมปิกหลายคนนะคะ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษเหนือคนอื่นทั่วไปนะคะ ที่ทำให้พวกเขาประสบผลสำเร็จนั่นก็คือความมุ่งมั่นที่จะต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนักทุกวัน โดยที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรืออุปสรรคใดๆ หรือนักธุรกิจที่สร้างธุรกิจหลากหลายพันล้าน ไม่ได้เป็นคนที่มีไอเดียเจ๋งที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างนั่นก็คือการกล้าที่จะลงมือทำและมีความคิดเชิงบวกในการปรับตัวไปกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เพียงแค่คุณนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอน